สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณบิ่มนะคะ น้องบิ่มของเรานะคะ
ค่ะ
ตอนนี้พี่ป้อมอยู่กับน้องบิ่มนะคะ พิกัดอยู่ที่ไหนคะเนี่ยสวน
ค่ะ อำเภอหนองกี่ค่ะ
อำเภอหนองกี่
จังหวัดบุรีรัมย์นะคะชื่อสวนว่ายานิสาบอนสีค่ะ
ค่ะ
สำหรับเบอร์โทรติดต่อของญาณิศาบอนสีนะคะ 0953189349 ค่ะ แล้วก็ Facebook ก็เป็นญาณิศาบอนสีค่ะ
โอเค
สามารถเพิ่มเพื่อนได้ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ น้องบิ่มจะพาไปดูไม้มีชื่อก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่จัดราคาพิเศษให้คือราคากระถางละ
50 บาทค่ะ
50 บาทใช่ไหมคะมีชื่ออะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะเขาจะอยู่ในกระถางไซส์4นิ้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ กระถางสี่ใช่ค่ะ4 นิ้วค่ะ
กระถาง 4 นิ้วเนาะน้องบิ่มไล่ให้ดูเลย เพราะว่ามีเยอะมาก
ค่ะ
นี่นะคะ
ตัวนี้ก็จะเป็นบอนเก่านะคะ หรือเราเรียกว่าไกลทองค่ะ
ไกรทอง
ค่ะเขาจะกัดเป็นสีแดงทั้งใบเลยนะคะ เป็นบอนใบยาวใบไทยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีสุนทรภู่ค่ะ เนี่ยค่ะต้นนี้
นี่สุนทรภู่
เป็นบอนใบแข็งค่ะ
นี่นะคะ
บอนใบแข็ง ต้นใหญ่มากแล้วนะคะ ค่ะ
เลี้ยงนอกตู้ได้นะ พี่ป้อมชอบสุนทรภู่
ค่ะ ค่ะ ใบแข็งมาก
ค่ะ
แล้วก็จะมีเป็น อันนี้ค่ะ นารีบูรพา ค่ะ
นารีบูรพาด้วย อุ้ยกระถางใหญ่แล้วนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะต้น
กระถางอะไม่ใหญ่หรอกแต่ต้นใหญ่แล้วนะ
<laughs> มี
50 บาท
50 บาทต้นใหญ่แล้วค่ะ ค่ะต้นต่อไปค่ะ
นี่นะคะ
ก็จะมี อันนี้เป็นหนุมานคุกฝุ่นค่ะ
เอ้าเหรอ
ค่ะ อันนี้เป็นหนุมานคุกฝุ่น นี่ค่ะ
เขาจะเป็นหน้าขาวๆใช่ไหมอ๋อ
กระดูกจะเป็นสีชมพูใช่ค่ะ
มันจะเป็นสีขาวใช่ไหม
ค่ะ สีขาวค่ะ แต่ว่ากระดูกเขาจะมีสี
ค่ะ
แล้วเขาก็จะเป็นสีละเลื่อ เหมือนสีฝุ่นเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะก็จะประมาณนี้
ค่ะ อ๋อหนุมานคลุกฝุ่นนะคะ
ใช่ค่ะ ต้นใหญ่แล้วค่ะ
ค่ะ
มีเยอะ มีจำนวนเยอะอยู่ค่ะ
หนุมานคลุกฝุ่น
แล้วก็ ต้นนี้นะคะ อันนี้เท้าไกลลาดค่ะ
เท้าไกรลาด
ค่ะเป็นบอนเก่าค่ะ
เท้าไกรลาดเดี๋ยวนะอยู่ในตับหนุมานไหม
หนูไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าอันนี้น่าจะบอนเก่ามาก
บอนเก่านะคะนี่นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นเท้าไกรลาด
ค่ะ
ถ้าเป็นพญาพันวังเม็ดจะเป็นสีขาวนะคะ อันนี้จะเป็นเท้าไกรลาดค่ะ
อ๋อน้ำจะมีความแตกต่างกันอยู่
ส่วนต้นนี้นี่ก็ลายไทยค่ะ
อันนี้ลายไทย
ใช่ ค่ะ
ชื่อเขาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ชื
ชื่อลายไทย
่อ เป็นบอนพุ่มเตี้ยค่ะ จะสูงสุดแค่ประมาณชายชนค่ะพี่ต้นนี้ค่ะ
อ๋อ
จะไม่สูงมาก
โอเค
ค่ะ แล้วก็จะมี อันนี้ค่ะ นายทองเหม็นค่ะ
นี่นะคะนายทองเหม็นนะคะ
ค่ะ ค่ะนายทองเหม็นเขาจะเริ่มกัดสีแดงค่ะ แล้วก็ใบจะหยิกมากเหมือนนางพริ้ว
อ๋อนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้สียังไม
สียัง่ไม่มา
สุดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนิลเสนค่ะ
นี่นิลเสนนะคะ
ใช่ค่ะ นิลเสน จะคล้ายๆกับกิรินีเทวีแต่กิรินีจะแดงกว่านี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะต้นนี้เป็นสีดำค่ะบอนใบดำอันนี้คือสุดปรารถนาค่ะ
โอ้
ค่ะเป็นบอนกัดกระดูกกัดลงไปลึกหน่อยค่ะ
นี่นะคะ
เนี่ยค่ะ
โอ้ราคาดีมากเลย 50 บาทเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเลือกดูเลยค่ะโทรหาน้องบิ่มเลย
ค่ะ ค่ะ <chuckles> แล้วก็จะมีอันนี้อีกต้นหนึ่งค่ะอันนี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบใบยาวนะคะ
เป็นบอนใบยาวที่สวยตลอดกาลจริงๆต้นนี้นะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นยักษ์รณพักษ์ค่ะ
รณพักษ์นะคะ
ค่ะแล้วเขาจะไม่ได้มีสีแค่นี้เขาจะกัดสีใช่ค่ะแล้วก็มีหูใต้ใบด้วย
กัดไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่นะคะ บอนใบยาว
นี่นะคะ
รณพักษ์
ค่ะยักษ์รณพักษ์
ค่ะ
ส่วนต้นนี้เป็น ออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะค่ะเดี๋ยวจะกัดเป็นเม็ดขาวออกหลวงเป็นออกหลวงไทยแท้แน่นอนนะคะเพราะว่า
ออกหลวง
เขาจะเป็นใบโพธิ์ค่ะแล้วก็ใบยาว
ค่ะออกหลวงสุรศักดิ์ค่ะ
ใช่ค่ะ ต้นนี้นะคะ อันนี้
นี่
ค่ะอันนี้เป็น จะใบเงามากค่ะอันนี้คือพญาไกรสรศรีหราชค่ะ
อะไรเอ่ย อ๋อ
เป็นไม้เก่าค่ะพี่เดี๋ยวจะกัดเม็ดขาวที่ใบลักษณะใบบางคนบอกว่าเหมือนจอมทัพไม่ใช่นะเดี๋ยวจะกินเม็ดขาวที่ใบกระจายทั้งใบใช่ค่ะแล้วก็ใบก็จะเงา
ค่ะ ตอนโต ค่ะ พญาไกรสรศรีหราช
ใช่ค่ะสำหรับ
วันนี้เราจะได้เรียนเราจะได้หลายชื่อมากดูแบบโอ้โห
<laughs>
เยอะมากอันนี้ตู้เดียวนะคะอย่าเริ่มปาดเหงื่อนะน้อง
<laughs>
<laughs> อย่าเพิ่งปาดเหงื่อ
ค่ะ ต้นนี้อันนี้ราชบุรีค่ะจังหวัดราชบุรีค่ะใบจะเป็นบอนใบกลมค่ะค่ะกัดเม็ดขาว
นะ อันนี้อะไรคะ อ๋อ บอนใบกลมนะคะ นี่ค่ะ
จังหวัดราชบุรีค่ะ
จังหวัดนะคะตับจังหวัดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเป็นรัศมีเงินค่ะสำหรับใครที่ชอบบอล่ป้ายก็ราคา 50ค่ะพี่
นี ค่ะ ให้ราคา50 นะคะนี่นะคะ
ใช่ค่ะ นี่รัศมีเงินใช่ค่ะ
50 บาทค่ะ
มีอันนี้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว
ค่ะ
ก็จะมีเป็น ต้นนี้เป็นอะไรนั่นค่ะ
ค่ะ
เพชรมณฑลค่ะ
นี่เพชรมณฑลนะคะนี่ค่ะสีแดงๆแบบนี้เลยเดี๋ยวก็จะกัดตอนโตเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะเพชรมณฑลก็มีค่ะ
ค่ะ เพชรมณฑล
ค่อยๆดูนะคะท่านผู้ชม
เยอะมากค่ะ
อันนี้จะเป็นรายการน้องบิ่มจัดให้50 บาทนะคะ
ค่ะแล้วก็จะมีเดี๋ยวคุณนะคะ
อันนี้นะคะ
ชายชนก็มีนะคะ
มีอะไรอีกเอ่ยอ้าวชายชนก็มี
ค่ะชายชนค่ะ
ชายชนก็ให้ราคานี้เหรอคะ
ให้ราคานี้ค่ะ
ค่ะอาจจะแบบว่าไม่ได้ป้ายจัดมากนะคะแต่ว่าก็ให้ราคา50เนาะ
ใช่ค่ะ เอาไปลุ้นใบเพราะว่าใบใหม่นี่คือเปิดมาป้ายแล้วค่ะ
นี่ ค่ะ เดี๋ยวเขาจะค่อยๆเปิดเอง
ใช่
ลุ้นไปเนาะ
ค่ะลุ้น แล้วก็อันนี้ต้นนี้เป็นเอกราชค่ะ
นี่ เอกราชนะคะนี่ค่ะ
ค่ะ เอกราชบอนกระดูกเขียวค่ะขาวเขียว
ค่ะ
ลายชัดค่ะสำหรับใครที่ชอบเก็บ บอนเก่านะคะ
โอเค
อะไรอย่างนะคะตัวนี้
นี่นะคะตู้นี้อาจเป็นตู้แรกก่อนนะคะหอบเหรอคะแม่ค้า
ค่ะ ค่ะ <laughs> แม่ค้าหอมนิดนึงค่ะอากาศร้อนมาก
<laughs> โอเค
ค่ะ
ลองดูฝั่งนี้นะคะตู้นี้มีอะไรบ้างเอ่ย
ตู้นี้นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นอันนี้ตับเดือนนะคะ เป็น
ดูนะคะ
อันนี้เป็นมกราคมค่ะ เป็นบอนใบกลมค่ะมกราคมใช่
มกราคมบอนใบกลมนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ
จะเริ่มกัดสีแดงขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ
นี่
ต้นนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอัมพรค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นอัมพรค่ะ
โอเค อัมพรนะคะ
ค่ะ กัดแดงกลางที่ใบ แล้วก็กระจายไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะ นี่ก็บอนเก่าอีกตัวหนึ่งค่ะสำหรับใครที่หาอยู่
อันนี้
เท้าหิรัญพนาศูนย์ค่ะ ค่ะ
อ๋อนี่ท้าวฮิรัญพนาศูนย์
เป็นไม้ ใช่ค่ะ เขียวกัดแดงค่ะ
เขียวกัดแดง่
ใช
50 บาท
50 บาทเลยค่ะ ราคาน่ารัก นางพริ้วสำหรับใครที่ชอบสีแดงนะคะ นี่ก็เป็นนางพริ้วค่ะ
นี่นะคะนางผิวค่ะ
แล้วก็มี เพิ่งนะคะ อันนี้เป็นสีพนมรุ้งค่ะ สีบุรีรัมย์สีเขียวนะคะ
อ๋อ
หรือเราเรียกว่าสี
ค่ะแต่ถ้าเป็นสีพนมรุ้งจะเป็นแบบนี้
ค่ะถ้าเป็นสีบุรีรัมย์เขาจะแดงค่ะ
อ๋อ สีออกสีแดงเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นสีพนมรุ้งต้นใหญ่เลยค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ50นะคะ
ค่ะ ปีกินนารีก็มีจ้า เนี่ยค่ะ
นี่นะคะ
สีมาแล้วค่ะ
50 บาท
สวยตอนโต ตอนนี้สวยมากค่ะ
นี่ค่ะ
เราก็จะมีหนุมานอมพระพลาค่ะ
นี่
ค่ะ
หนุมานอมพระพาค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ บอนใบใหญ่มีหู อันนี้เริ่มมียัง
ค่ะเดี๋ยวจะเริ่มมีตอนที่มันโตเนาะ
กำลังเริ่มค่ะ ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
สำหรับใครที่ชอบบอนใบใหญ่
ทรงใหญ่ทรงพุ่มอะค่ะ
ค่ะ ตัวนี้เป็นศิลาเพชรค่ะ
ประมาณนี้ โอ้สวยมากค่ะต้นนี้สวยค่ะ
สวยเลยค่ะ ค่ะ 50 บาทค่ะ
นี่ค่ะสีแบบสีแข่งกับเสื้อแม่ค้าเลยค่ะ <laughs> นะคะ
ไซส์ใหญ่ <laughs> สีใกล้กันค่ะ
สีใกล้กันสีใกล้กัน
ใช่ไหม
นะไม่มีใครเดินแดงแกะแบบเกินแม่ค้าหรอกค่ะ
<laughs> โอเค
สีบอลก็ไม่อยู่นะคะสีแม่ค้านี่คือแบบแจ่มมาก
<laughs> อันนี้เป็นค่ะ อันนี้เป็นสักกานิมิตค่ะ
ค่ะสักกะนิมิตนะคะ
ค่ะ มาแผงมาจากมัคควารังสรรค์ซึ่งมี3ตัวนะคะ ก็เป็นพรหมฤาษีมัคควารังสรรค์แล้วก็เป็นสักกานิมิตตัวนี้ค่ะ
โอเคค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ
มีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นเจ้าจักรพรรดิค่ะ
ค่ะเจ้าจักรพรรดิค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ เจ้าจักรพรรดิค่ะ
เจ้าจักรพรรดิค่ะ
ไม้50 บาทในทองเหม็นแล้วก็มีเยอะ แล้วก็มีเป็นไก่ทองประเสริฐนะคะ
ไก่ทองประเสริฐก็มีนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ
ป้ายๆเลยค่ะ
นี่นะคะ50 บาทค่ะ
ทองประเสริฐฮาฟๆเลยค่ะ พรหมพิมานก็มีนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นไซส์นี้ค่ะ
ดูนะคะ
ป้ายแล้วค่ะ
นี่มาแล้วนะคะ สวยแล้ว 50 บาท
เห็ นลายแล้วค่ะ
ค่ะ
เป็นตู้นี้นะคะ
จะไปตู้ต่อไปกันนะคะ มาดูกันเลย
ต้นนี้นะคะ
ตู้นี้มีชื่ออะไรยังไงบ้างคะเนี่ย
ต้นนี้เป็นใบกลมนี้จะเป็นรัตนาธิเบศรค่ะ
รัตนาธิเบศรนะคะ
ค่ะจะกัดเม็ดขาวที่กลางใบแล้วก็กระจายไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ นี่นะคะ
รัตนาธิเบศรค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพันเรืองค่ะเป็น
พัน
พันเรืองใช่ค่ะจะกัดเป็นเม็ดชมพูเล็กๆที่กลางเห็นกระจายค่ะ
เรือง นี่นะคะพันเรือง
ใช่ แดงเลยค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นนำโชคนะคะนำโชคจะเป็นไม้ป้ายค่ะไม้ด่างชมพู
นี่นะคะนำโชคนะคะ
ค่ะนำโชคค่ะ
นำโชคค่ะ
รัตนสินค่ะเป็นไซส์นี้นะคะ นี่ค่ะ
นี่นะคะ รัตนสินค่ะ
ใช่ ค่ะแล้วก็มีศิลาหุ้มทองค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ ศิลาหุ้มทองด้วยนะคะ
ค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะ
มีเยอะนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทักทายนะคะ มาตามเบอร์โทรที่น้องบิ่มให้ไว้ตรงบนหน้าจอได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นโซน 50 บาทนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูรายการถัดไปเลยค่ะ เชิญเลยจ้า
ดูก่อนนะคะ
เดินให้ครบนี่เมื่อยเลยนะคุณ <laughs> นะ
<laughs>
มีกี่ตู้อ่ะบิ่ม
โอ้ตอนนี้มีประมาณ40ตู้ค่ะ
40 เนาะโอ้โห
ค่ะ เดินดีๆนะคะ
เดินดีๆนะคะ ลงไปแล้วค่ะ พูม่าฉัน
<laughs> เพราะว่า
<laughs>
ตรงไหนมีบล็อกก็จะไม่นั่นนะคะ
อ๋อ มันจะเละใช่ไหมต้อง
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่ได้ดูไง พี่ดูแต่จอ
<laughs>
นี่ ลองดูค่ะ
อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นไก่แก้วมาลัยทองค่ะ
ไก่แก้วมาลัยทอง
ตัวนี้
ดูค่ะ
ค่ะ
ลายสวยๆเลย นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ไก่แก้วมาลัยทองค่ะ
ค่ะแล้วสำหรับใครที่ชอบสีบุรีรัมย์ก็มีนะคะ
สีบุรีรัมย์มีอยู่นะจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ค่ะเอาไม่ถึงเอาเนี่ยค่ะ
ที่นี่คือหนองกี่
ค่ะที่นี่คือบุรีรัมย์ค่ะ
<laughs> บุรีรัมย์ นะ สีบุรีรัมย์ก็มีให้นะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ
ราคา50 บาทค่ะ
ค่ะ
เท้าฮิรันมีเยอะค่ะอันนี้ก็นายทอง
ท้าวฮิรันพนาศูนย์เยอะนะคะ ทักมาได้
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ
นี่
ก็คือป้ายอย่างนี้เลยค่ะฮิรันอันนี้นายทองเหม็นก็กัดแดงๆอย่างนี้เลย
นี่นะคะ อันนี้คือฝั่งนี้คือนายทองเหม็นนะคะ
นายทองเหม็นค่ะอันนี้คือเท้าหิรันค่ะ สำหรับใครที่ชอบบอนเก่า
ค่ะ
ค่ะจะเยอะหน่อย
ค่ะ
ม้าเฉียวก็มีค่ะต้นนี้
มาเฉียว มาเฉียวนี่ค่ะ
ม้าเฉียวค่ะ
มาเฉียว
ค่ะสองออกลูกเต็มเลยค่ะกระถางหนึ่ง
<laughs> นี่นะคะ มาเฉียวค่ะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้จะเป็นต่อไปจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ3ต้นร้อยค่ะในกระถาง4มีให้เลือกหลายแบบมากเลยค่ะสำหรับใครที่เป็นสายลุ้นค่ะ
นะมาดูกันว่าน้องบิ่มเขาทำลูกไม้สวยขนาดไหนกันนะคะท่านผู้ชมมาดูกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่นะคะเป็นลูกไม้นะคะลูกไม้เมล็ดนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะบางตัวแบบเหมือนแบบไม้มีชื่อเลยเพราะว่า
ค่ะ
เราผสมจากตัวที่ไม้มีชื่อนะคะพี่ค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะก็จะมีให้เลือกหลายแบบ
นี่นะคะ นี่นะคะมีหน้าแดงมีแบบ
หน้าแดงค่ะแล้วก็
ใบยาวริ้วนะคะ
ใบยาว เดี๋ยวให้ดูนะคะ
ใบกลมใบกลมมีไหมคะ
ใบกลมก็มีค่ะ
ก็มีนะคะนี่นะคะเดี๋ยวหยิบให้ดูนะคะ
นี่นะคะ ก็จะอันนี้ก็จะกลมๆเนี่ยค่ะ
นี่นะคะนี่จะเป็นใบกลมๆอย่างนี้นะคะเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ ใช่ ก็บางตัวก็เขียวแล้วค่ะแล้วก็กัดเปลี่ยนสีอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นะคะ
กระดูกจะชัดค่ะ
สามต้น100 บาทนะคะ
3ต้น 100 บาทเลยค่ะ
ค่ะเป็นลูกไม้หน้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ให้เลือกนะคะ เนี่ยค่ะบางต้นก็ได้
นี่นะคะ
กระถางหนึ่งได้2ลายก็มีค่ะ
อ๋อมีขึ้นมา
คือตอนปลูก ใส่หลายต้น <laughs> ใช่ค่ะ
อ๋อ จับใส่ไปด้วยกันเลยนะลูกอะไรอย่างนี้นะคะนี่นะคะ
<laughs> สำหรับใคร
35 บาทนะคะ3ต้น100นะคะสำหรับบอนสีลูกไม้นะคะ
มีให้เลือกเยอะดู
นี่ค่ะมาดูกันนะคะ
เนี่ยค่ะสีขาวๆก็มีค่ะ
นี่นะคะหน้าขาวๆโอ้ใบไผ่ก็มีนะคะนี่นะคะเป็นใบไผ่ลูกไม้นะคะ
เป็นใบ เป็นใบอย่างนี้ก็มีค่ะลักษณะใบ ค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ
เนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นลูกของวังทองค่ะก็จะคล้ายๆกับแม่เขาซะหน่อย
นี่นะคะ ลูกวังทองนะคะนี่นะคะ35
ค่ะ ใช่ค่ะ
บาท3กระถาง100ค่ะ
เดี๋ยวดูอีกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีขาว
นี่
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
มีหลายสีหลายแบบค่ะ
นี่นะคะ
อันนี้ลูกศิลาเพชรค่ะเขาจะเริ่มกัดลายขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
ลูกศิลาเพชรนะคะ
ใช่อันนี้จะเป็นลูกของสตรอเบอรี่สตาร์ผสมกับเอกราชนะคะพี่มันก็เลยออกลายเหมือนเอกราชหน่อยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าทรงใบเป็นไม้พุ่มเตี้ย
นี่ ค่ะ
เดี๋ยวมาดูต้นนี้กันนะคะ
ค่ะ
เหมือนแพง
สามารถสั่งแบบคละได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือถ้ายังไงก็คือโทรมาเนาะแล้วก็มาดู
ได้ค่ะ
แบบเลือกกันว่าชอบโทนสีไหนนะแล้วเดี๋ยวบิ่มเลือกให้อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกไม้เหมือนกันนะคะ
ลูกไม้เมล็ดเหมือนกันค่ะ
เนี่ยค่ะเป็นบอนใบไทยนะคะ
ค่ะ
กระดูกแดงเชีย
เพราะว่า <laughs>
แดง แดงมาก
ใบกลมนี่กำลังหวานค่ะพี่แล้วก็ยังเป็นเบี้ยเล็กๆไซส์เล็กๆอยู่ใช่ค่ะ
ค่ะ อ๋อยังเป็นเล็กๆอยู่นะคะ
อันนี้ค่ะอย่างประมาณเขียวๆอย่างเงี้ยก็กัดสีค่ะตอนโตเนี่ยสีเขียวไม่ได้เขียวเพราะว่าสะดือเขาแดงค่ะ
นี่นะคะ นะคะนี่ค่ะ
สวยค่ะได้ลุ้นสีลุ้น่ลายอีกทีหนึ่ง
นี ค่ะ
นี่ค่ะลูกไม้สำหรับใครที่ชอบนะคะ
นี่ค่ะ
ประมาณนี้ ใบห่อใบกลมก็มีค่ะ ก็มันจะเป็นใบแปลกๆอย่างนี้ไปอะค่ะพี่
อ๋ออ๋อใบบิดบิดเนอะ
เนี่ยค่ะ ค่ะ มันจะเป็น ใบห่อไปเลย
อืมห่อตั้งด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่นะคะ ลองดูค่ะ เยอะมากเยอะมากนะคะ สั่งคละไปได้นะคะ คือ3 ต้นร้อยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบลูกไม้สวนญาณิศาบอนสีนะคะ 35 บาท3ต้นร้อยค่ะ
ค่ะ 3ต้นร้อยค่ะได้ลุ้นสวยๆเลยค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้ก็มีนะคะ
ถ้าเป็น35 บาท3ต้นร้อยราคาค่าส่งคิดยังไงคะ
ถ้าส่งคิดเหมาเป็น60 บาทแล้วกันค่ะ
เหมา
เหมาไปเลย
10 กระถางก็60
<chuckles>
เลิศไปไหม
จัดไปเลยค่ะ <chuckles>
เปิดสวนทั้งทีเนาะโอเค
ค่ะ จัดไปเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะมาดูกันเพิ่มเนาะเดี๋ยวให้เลยนะคะ
สำหรับใครที่ชอบค่ะ ค่ะ
ไปดูกันเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ไซส์นี้ก็จะเป็น150เหมือนกันค่ะ
ค่ะนี่นะคะ
เนี่ยค่ะอันนี้ก็วังทอง
เดี๋ยวไล่รายชื่อให้ชมกันเลยนะคะอุ้ยสวยจังเลย
ค่ะ วังทองค่ะต้นนี้
สวยจัง นี่ติดด่างมาด้วย
ฟอร์มสวย ด่างเกือบทุกใบเลยค่ะ
อ๋อค่ะ สวยจังเลย150 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
กระถาง6นิ้วนะคะ
ค่ะ